สวัสดีทุกคน วันนี้ก็คือมี plan จะตัดคลิปลง vlog เกรดสิบเอ็ด แล้วก็ออกกำลังกาย ทุกคนเรามาอวดสิ่งที่แตงซื้อเป็นของฝากให้เรา น่ารักไหมมันเป็นรูปแบบ ไม่แน่ใจว่ามันคือแบรนด์อะไรนะคะ แต่มันสวยมาก ข้างในยังสวยเลยอะ ชึบ น่ารักไหมทุกคนดูมันเป็น blush แล้วก็มีไฮไลท์ ชาแม่เยอะมากเลยอะ เราจะลองมาเย็บกระเป๋าจิ๋วๆหรือว่าที่รองแก้วกัน ตอนนี้ก็คือย้ายมาข้างล่างนะทุกคน มันยากมาก <laughs> ก็จะทำได้แล้วคือมันก็เบี้ยวๆนิดหน่อย แต่ว่าพอทำได้ครั้งแรก โอเค เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าลองใช้จักรเย็บผ้ามันก็เลยออกมาแบบเบี้ยวๆนิดนึง เปิดออกมาก็คือมีที่ใส่ของ สองช่องแบบนี้ ถือว่าโอเคนะ ใส่ของได้ แต่ว่าตรงข้างล่างเราแบบยังเย็บเบี้ยวอยู่ก็เลย มีหลุดออกมาบ้าง It was quite successful. <laughs> เย้ เราใช้ลอนม่วงที่มันดังๆใน TikTok อะทุกคน คือมันแบบว่าลอนใหญ่ดีมาก แล้วก็ให้ลุคที่แบบธรรมชาติขึ้นนิดนึง I've been getting a lot of stuff done. ถ่ายงานรีวิวลง TikTok Twitter ก็เลยคิดว่า เออ ช่วงนี้ productive จัง แล้วก็มีการทำคอนเทนต์ให้กับแบรนด์ของรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนด้วย กำลังจะ launch product ใหม่ของร้านเรา คือเป็นร้านกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอะทำกระเป๋าเครื่องสำอางขายมาได้หนึ่ง collection แล้ว ซึ่ง collection แรกก็คือมีสองลาย So I'm very proud of my first collection because we sold out. So these are from my first collection.
Isn't it so cute? This one is called Sweet Peony เพราะว่ามันเป็นสีชมพูที่หวานน่ารักมาก This one is called Winterberry Red อันนี้จะเป็น product ที่เรากลับมา restock นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักไหมทุกคน มันจะเป็นแบบว่าดอกไม้สีแดงนะคะ And Winterberry Red will be having a restock very soon เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากค่ะทุกคน เราก็เลยมา restock ให้เป็นแบบเดิมเลยนะ detail ก็คือจะมีลูกไม้แล้วก็มีโบว์แบบนี้ จุของได้เยอะมากทุกคน แต่ว่าเราเอาบางส่วนออก เพราะว่าเราจะได้ถือให้ทุกคนดูง่ายๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่มินิโซ
มินิโซ
มาดู art toy อีกแล้วเพราะแม่ชอบมาก
จ้ะ เนี่ย
อันนี้หมดอ่ะ
น่ะไม่ว่าอันนี้น่าจะเอาไปขุนไว้เป็นนั่งสบายก้นมากกว่า
เอาไป ตัวนี้น่ารักอ่ะ มีรูด้วย มันคืออะไรอ่ะ
เราเปิดมาใช่ไหมแล้วเราก็เช็ดได้เลย เพราะมันเป็นแผ่น
โอเคง่ายดีเนาะเอาไปลองไหม
เอาไปลอง
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือประมาณทุ่มหนึ่งเรามี meeting กับรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าเราทำ marketing ร่วมกัน ซึ่งตอนเนี้ยเราจะเป็นคนรับผิดชอบการทำ marketing plan content plan ยังไงก็ฝาก ไอ จี ตรงนี้ <laughs> เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากในการแบบว่าหาติวเตอร์แล้วก็หานักเรียนถ้าเราเป็นติวเตอร์เอง โอเค ตอนนี้ก็คือมานั่งเตรียมเอกสารที่ต้องใช้ไปแล้วนะคนถามมาเยอะมากว่าจะนอนแล้วจะปัดมาสคาร่าทำไม <laughs> คือจริงๆเราไม่ได้ปัดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ล้าง มาสคาร่าก็คือของ Kiss Me ที่ล้างก็ของ Kiss Me นะคะ มันใช้ด้วยกันดี ล้างออกง่ายโอเค หลังจากประชุมเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องมาจัดการงานร้านต่อค่ะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเราก็ได้ออกแบบป้ายใหม่นะคะ ให้มันเข้ากับสีของกระเป๋ามากขึ้น ยังไงก็ฝาก Buttercup ให้ทุกคนด้วยนะคะ ติ๊งช่วงนี้เราติดการดู Transformer มาก หน้าตึงมาก แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ไปดูต่อก่อนนะคะ จะออกไปส่งของ แล้วก็ออกไปเดินตลาดตอนเย็นดูของกินนะคะ
This isn't an ice cream factory. It's for the criminally insane.
หน้าเหมือนพ่อเลย
พ่อพ่อไม่มีหนวด
<laughs> ตัวนี้ก็ได้หน้าเหมือนพ่อ
อุ๊ฟ้าแลบ
ฟ้ามืด
อืม ลมแรงมาก ไม่ได้ไปแล้ว ทำอาหารอยู่บ้าน ผักต้ม เอาไว้กินกับไก่ย่าง เป็นสี เอ็น ศูนย์ สอง สีก็คือตรงปกอยู่นะทุกคน แล้วก็แบบทาง่าย ก็ทารอบเดียวสีมันก็จะประมาณนี้แบบไม่ได้ทึบมาก ถ้าทาสองรอบก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือทึบเลย เมื่อกี้ที่เราเปิดก็คือจะเป็นช่องของคุณคนนี้นะคะ อันนี้เราแวะมาแนะนำช่อง YouTube ที่เราชอบให้ทุกคน คือมันเป็น vibes ที่ productive แล้วก็น่ารักมาก เพราะว่าเขาทำอาหารกินเองที่บ้านทุกวันเลย ดูเพลินมากทุกคนหิวด้วย โอเคทุกคนเข้าสู่ช่วงป้ายยา contact lens อันนี้จะเป็น Olens Eyelighter Glowy สี brown นะคะ เป็นไล่สีนิดๆหน่อยๆ จะทำให้ตาแบบหวานขึ้น อันนี้คือ Many Lens นะคะ สี Britney Beige
วันนี้เราไปไหนกันครับ
ไปไหนก็ไม่รู้
วันนี้เราไปกินข้าวร้านเควินไง
เย้
เย้
เล่นเกม มานั่งนี่ไหม เฮ้
หืม
ได้แล้ว
ไหนโชว์กล้องสิ
ตัวอะไร
เควินติดกิฟ
ต้อง หมีหลบประมาณ
Oh my god กูอยากทำ
มันน่ารักมาก เอ้ยหรือชอบแน่นอน
มึงจริงกูไม่ต้อง กูต้องแกะตรงนี้ใช่ไหม
กูได้ยินข้อมูลมาเยอะมากว่าคนที่เป็นประสาทอ่ะ จะด่าคนหรือว่าแบบขึ้นของขึ้นอย่างเงี้ยตอนวันพระแล้วกูอยากรู้มากว่ามีวิจัยไหนไว้ว่า มันเป็นทำไมต้องวันพระอะ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่อง
แบบทุกวันพระมึงธรรมดา แบบ
<laughs>
นมศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่อร่อย
หรอ เอาเหรอ งั้นเราต้องเอากี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นมโคแท้เท่านั้น
ยอ เราต้องซื้ออะไรบ้าง เราต้องซื้อตั้งสามอย่างแต่เราจดไว้
จดไว้อยู่เดี๋ยวดูก่อน บอกเลย
ได้เวลา
บาร์บี้เฟรี่โทเปียนะคะทุกคน
เย้ สนุกมาก เรื่องนี้สนุกมาก
ฟินมาก
อืม ตาสวยจัง
ตาสวยเป็นคนเป็นคนสวย
คนสวย
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Tang and Kate's Cooking Show
สวัสดีค่ะ เย้วันนี้เราจะมาทำ แพนเค้ก
Pancake จ้า
เย้
น่าจะได้แล้วเนาะ
เสร็จ Let's go ไปลงกระทะ ต้องสวยสิ ขึ้นอยู่กับคนทำ
โอ้โหตั้งใจเลยทีนี้ มามามา
เฮ้ย กูท้อ
เย้ สวยแล้วอันแรกของเรา
อันนี้คือดูดีมาก
Special ingredient เราจะเป็นแพนเค้กที่กล้ามใหญ่ไปด้วยกัน
เป็นเค้กข้ามใหญ่ เอไป
มันเป็นเวย์โปรตีนที่อร่อยมาก เขาไม่ได้จ้างแต่อร่อยมาก
ว้าว
พิซซ่า Giant cookie แพนเค้ก
วันนี้เราจะไป คาเฟ่ เย่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่มหาสารคามแล้วเราก็เจอคาเฟ่ธีมแบบว่า summer ก็เลยมากันนะคะ ไม่มีคนเลยคือแบบเงียบมากมีแต่เรา อืม